เฮ็ดโคโง่ เกมพื้นเฮือนใหม่เดี๋ยวเจ้าของเฮือนใหม่เพิ่น ซะละ
พูดแล้วจึงปัด พูดฝ่ายนี้แล้วเลย
คุณก็น้อยอยู่
เขาว่าเฮ้ยบุญมา สดคาโค้งเลยคักเลยเฮ้ย
บ่ฟาดแล้ว
ฮะ
บ่ที่จะเก้าไปได้
ว่า
โอ้พาไม่โง่ตัวควาย
ลงมาแล้วว่าดับหางงูหาควายลงว่า
กำลังฟักสิเฮ็ดอบสิเฮ็ด ก้อยสิเฮ็ดลาบ เป็นสิซอยเสื้อน
เจ๊จุบ่
ก้อยสก้อยมาเพหั้นนะ มีตับหวานมีชิ้นสันชิ้นขา สิเฮ็ดซอยจุ เฮาก็หามากินนี่ซะ
สดสดร้อนร้อน
ยังกลาง ยังกลางคืนเนี่ยไปหากะตอนกลางคืน
ซีนสดสดร้อนร้อน
กำลังหูด หูดเพสิเฮ็ดซอยจุ ซอยมาเพนะซอย ซอยจุมาเพเลย เพิ่นเอาเพมาโตนแล้ว
เจ้าของมาก็ยาว่า
เขาเอิ้นว่าก้อย
พากันลูกว่าอะไรได้มายังมีผู้ลูก
ก้อยโง่มาเพ ก้อยมาเพแล้วนี่นะเพเอาเสื้อเรียบร้อยแล้ว
แต่มันละผมบัดนี้
มาช่วยพี่แม่ก็ ไปลาก
วันนี้สิแจ้งแล้วได้วันนี้สิ
ผ่านได้นาย ผ่านั่นน่ะ
สักวันนี้สิมืดเพราะว่าตอนไปห้าไปเลยแจ้งแล้วได้อากาศ
น่ะน่ะน่ะ เออเออมา เออเออ
แจ้งแล้วบาดนี้ฮะ
แจ้ง คักแล้ววันนี้เห็นหมดแล้ว
โอ้ ช่วยจุช่วยจิ
เออ
มาพี่
เอ้ยมันผสมแล้วได้วันนี้เลย ปรุงมาเพ
พนาละ
เพิ่นมาไว้เหิงเติบเลย
เสื้อตับละ
ต่ำ
เอา เกลือลงไปเอา
แย่ๆนี่เอาบ่
เอา เจอแล้ว
มันพันได้เชื่อได้แย่ๆมันนะ
เอา เพิ่นนั่นคนมาตื้มเลยอยู่เพิ่นว่ายันบ่อิ่มเพิ่นว่า
ตับหาตับอีกจ้อยเชื่อฮะตับหลาย
ยันบ่อิ่มตัวมาเพนี่นะ โอ้ยบ่กินดิบก็มันบ่แซ่บแหล้วตอนหามาใหม่ๆนะ แป้งเฮ้ย แป้งแล้วก็คุยเลยแจ่วเพ
ก้อยก็ตั้งมีปุ่งเฮ้ยแก้วจำดีกว่า
เอา
มะนาว
แป้งโนลงไปหรือว่าผงชูรส
มะนาวมีวะ
เสื้อหลายแซ่บหลายเขาว่า
แซ่บหลายแซ่บหลาย
จากไล่ไล่ไล่
เสื้อน้อยแซ่บน้อยเสื้อหลายแซ่บหลายแล้ว
เออ
ลงไปลงไป
เขาได้บ่ายกินเนาะ
โอ้ลงแล้วบัดนี้บ่ ผักหอมเนาะผักหอมลง
เออ
คือมีเอาคน เสื้อน้ำกันแล้วก็คนเลย
พักมีทั้งสองพัก
พักเพื่อจะส่งพักนะ
ผักโบผักเขิม
มีของแท้ปะ
อ่าเสื้อน้ำบีมันนี่นะ
อืมพอครับ
อ่า เอา เขาโคลงไป
ป้าต้องพักอะไรไม่เถอะ
คือมันหอมๆเนี่ย
สุดยอด สุดยอดเลยมาเด้อ
เพิ่นสิมาเพซอยจุ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มันมีเยอะเพชรเจ้าฮะ
ป้า มาเด้อพี่น้องเด้อบ่
สดๆร้อนๆเด้อ
ตื้อเชื่อ
เออ
จับจับจับ
<laughs> ตาเช้าเลยได้นี่เลย
ก็เรียกว่าถ่ายถ่ายแล้วออกเป็นแผ่น
เห็นเลย อ่าเถอะ โตนเพแต่เช้าเลยได้เพิ่นนะ ตักมาเพได้เพิ่นนะเด็กกำลังตักมาเพดิบ มาเพสดๆเลย หามาใหม่ๆยังร้อนๆอยู่ซอยจุตั้งแต่เช้าเลยนะผู้ซอยจุเพก็มี
จำตอนเช้าเลยนะ
ผู้กินมาเพก็มี ถือว่าครบบ่นะ เจ้าของเฮิรนเมอร์เพิ่นได้เอ้ยเอาเฮงแต่เช้า
เฮ้งเฮ้งเฮ้ง
เป็นบอกว่าผู้หญิงผู้ชาย
เดี๋ยวเรากิน
ว่าจะทอดโหไปแล้วได้ไหมนี่
แถวบ้านเฮานี่ แถวบ้านเนาะเฮานี่ เขากินดิบ ส่วนหลาย มันจะบ่ยากเพิ่นว่าดิบแซ่บอีก กินข้าวสามัคคี พอโคแม่โคกินก้อนนั้นแค่สิมาหั้นนะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ด แต่งอยู่ครัวกินท่าหั้นนะ สุดท้ายนี่ก็ ขอขอบมกขอบเจอ
สองคำแล้ว
พี่น้องเด้อที่เข้ามาเบิ่งเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปเฮาจนจบ ถ้าว่ามักก็ กดไลค์กดติดตามเพื่อแน่ สิมีคลิปแนวเลอในตอนต่อไปก็ขอให้พี่น้องติดตามนำกัน ไปก่อนละเด้อ บ๊ายบาย